แม่แค่นั้นอยู่ไหน
น้องน้องนั่งไหม
อืม
ก็อยู่
น้องนัทกินเมนูอะไรคะ
สตรอเบอรี่ ของโปรดเลย โอ้โห
อร่อยไหม
โอ้ โห โอ้ มันอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
ร้านอะไรอ่ะ
โอ้ดูดิทุกคน สวยงามสวยงาม
ไหนอวดแม่แม่ฝั่งนี้หน่อยลูก
อืม
ฝั่งนู้นด้วยลูกฝั่งนู้น
นี
ไม่เห็นค่ะไม่เห็น
่
หนูก็มันไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยน่ารักจัง
เฮ้ยเอ้ยใครฝากมา
แม่จ้า แม่จ้า แม่จ้า
เอ็มแม่
แม่
อ๋อ
แม่เนาะ
ดอกไม้ที่
เอ็มที่แปล
ดอกไม้น่ารักอ่ะ
เอ็มที่แปลว่า
อืม
เอ็มที่แปลว่าแม่
แม่ให้เอาไปให้แฟนต่อก็ได้
เอ็มมาเลอร์
เอา
เอ้า
แม่
หมั่นไส้ว่ะ
เออเสียใจร้องไห้แล้วจริง
รอเล่น
เนี่ยแม่แม่ยืนตรงเนี้ยร้องไห้ทุกคนเลย
มา
โอ
เออ้
หมามี
ยอยายาครับ
ดีนะเราไม่ได้เป็นหมามีด้วย
เราเป็นค่ะ
ฮะเป็นอะไรนะ
เราเป็น
อ๋อเราเป็นค่ะอ๋อ ไม่เป็นค่ะ นี่ไงเนี่ยบอกว่าไม่
ไม่เป็น
นัด
อร่อยเลย
นัดเนี่ยบอกคุณไม่เจ้าชู้พูดค่ะไง
ไม่ไม่เจ้าชู้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือ TikTok เหรอ
อ่ะมันคือตัวหนีบ
มันคือตัวหนีบตัวหนีบมือถืออ๋อไม่ใช่ ที่หนีบกับเอกสาร
ติดไหม
ติดไม่ไม่ติดกับอะไรอ่ะ
ติดเสื้อติดเสื้ออะไร มันคือคลิปหนีบกันอะอะไรพูดสิ
ฮัลโหล
กินข้าวยังวันเนี้ย
ข้าวยังกินแล้วกินแล้วนิดหน่อยครับ วันนี้วันนี้เน้นอิ่มใจ
นี
พอได้เจอทุก่คนไง
ว่าแล้วแม่
แต่แม่หิว
แม่ก็อย่าลืมหาอะไรลองท้องด้วยล่ะ
แอมได้กินอะไร แม่เห็นหน้าหนูแม่ก็อิ่มใจเหมือนกันลูก
ต้องถือประมาณไหนอะ
อ๋อได้หรือยัง
อืม
อืม
เนี่ย
ชอบดอกไม้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ จะมองใครทำไมอ่ะ
มันสวยขาวค่ะ
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรครับ
เยอบิล่า
เดวิล่า
เยอบิล่า
เดบิล่า
เอยอยักษ์อ่ะ
เดล่า
เยอ
เดบิล่าเดบิล่าเดบิล่า
ว้าว
ลูมิง
เฮ้ยคนสวยค่ะว่าสั้น
แล้วดอกไม้มันจะไปสวยสู้หนูได้ไงอะลูก
เออ
ได้ปก magazine ใหม่แล้ว
เออเอาเอาเออสวยจ้า
เอาอีกเอาอีก หอมสดชื่น
เมมไม่พอใช้พรุ่งนี้แล้วเนี่ย
หนูจะเอาทุกโพเลยเหรอลูก
ไม่ลงมาแล้ว
เราจะไม่กล้าจีบเลย เดี๋ยวบอกว่าตัวแม่ปะ
วันนี้เป็นต่อลูก
แต่ลูก
โอ้ย ดอกไม้ชุ่มฉ่ำเลย
ดูน้องมาชอบมากเลยเนาะดอกไม้อ่ะ
ดีแล้ว ชอบชอบให้เราชุ่มฉ่ำ
หอมไหม
มีกลิ่นไหม
หอมไหมคะ
หอม มันแบบกลิ่นแบบไม่ได้แบบ มันคือเหมือนกับกลิ่นดอกไม้อ่อนๆครับ
อืม
ดูน้องมาชอบดอกไม้เนาะ
แต่แบบมันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบชัดๆแบบกุหลาบอะไรเงี้ยแต่มันแบบ
กุหลาบเด้อเด้อ
พอแล้วครับ
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเราค่อยร้องเพลงกันในไลฟ์เนาะ
เออ
เล่นมาเที่ยวคาเฟ่เนาะ ครับเดี๋ยวเราร้องเพลงกันในไลฟ์
ได้
ได้ครับ
น่ารัก
ไหนน้องนัทจะเล่นกีตาร์ไลฟ์เมื่อไหร่
นั่นหรอ หาวันก็ คือได้ไวที่สุดนะก็เล่นวันนั้นเลยครับหมายถึงว่าวันที่แบบวันว่างเนี่ยเพราะเดี๋ยว แปดเก้าสิบนี่เหมือนทำงานทุกวันเลย เดี๋ยวจะหาวันไว้วันไหนมาไลฟ์นะครับก็ เล่นกับทุกคนแบบเล่นดนตรีแบบ คุยเล่นกัน
เหมือนน้องมากล่อมแม่นอน
ครับ
เหมือนน้องมากล่อมแม่นอนอะ
นี่นี่เพิ่งเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นมา
ไม่ไม่หมายถึงเวลาหนูไลฟ์อะ
อ๋อ
แม่ตื่นมาอยู่ไลฟ์ใครก็ไม่รู้อะ
คือแม่ฟังเสียงหนูแล้วมันง่วงเหรอ
วันหลังไลฟ์สักแปดโมงเช้าเนี่ย
ก็เสียงร้องไง
นั่งชมธรรมชาติ
หนูก็ตะโกนดังอยู่นะ
ไปยืนตรงโบได้ไหม พื้นหลังโบน่ารัก
ได้ครับ
ได้
เอาเก้าอี้ไปด้วย